สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 ขับ 2 เกียร์ออโต้ค่ะ รถปี 2014.15 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็นรถสีเทานะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 599,000 บาท นะคะสำหรับรถครอบครัวราคาไม่เกิน 600,000 บาทแนะนำเลยนะคะสำหรับ Pajero Sport คันนี้ค่ะ รถสภาพสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ท่านใดที่มองหารถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 เข้ามาสุดซอยนะคะ ต้นยูสคาค่ะนะคะ เบอร์ติดต่อปุ้ยค่ะ 0641462466 ค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่ล่าสุดกันนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตอนนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ รายละเอียดรถสวยเดิมๆแบบนี้ค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนค่ะ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ คันนี้นะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ คันนี้ ยางปี 2021 นะคะ แม็ก 17 นะคะ ขอบ 17 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ท่านใดที่นะคะ สนใจนะคะ คันนี้ก็เป็นยางพร้อมใช้งานไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะสำหรับรายละเอียดของตัวยางเป็นยางดันลอปเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของนะคะ ตัวสภาพภายในของPajero Sport 2.5 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้รถปี 2014.15 นะคะสำหรับรายละเอียดภายในถือว่ารถสวยเดิมไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มารีวิวอัปเดตกันให้ชมก่อนเลยนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ สีดำสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ขับ 2 นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ขับ 2 เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สภาพรถสวยเดิมนะคะ พร้อมใช้เลย มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มีจอกลางในห้องผู้โดยสารมาให้ด้วยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะคันนี้ 2.5 ดีเซลค่ะนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถบอดี้รถนะคะ สภาพ บอกได้เลยว่าเดิมๆกันเลยนะคะท่านไหนที่มองหารถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ด้านหลังกันบ้างค่ะนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพรถสวยเดิมๆ มีพรมมาให้ด้วยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะคะ ใครที่มองหารถสภาพพร้อมใช้นะคะขับเคลื่อน2ล้อนะคะสำหรับรถครอบครัวคันนี้ Mitsubishi ราคาไม่เกิน 600,000 บาทนะคะ ราคาไม่เกิน 600,000 นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลังมีให้2จุดนะคะสำหรับ Pajero Sport คันนี้ค่ะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูรายละเอียดด้านหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับรายละเอียดด้านหลังคันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวนะคะ ขนาด 7 ที่นั่งนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้อีกหนึ่งรอบนะคะ รถเข้าใหม่มาอัปเดตกันก่อนเลยนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่สำรองนะคะ ก็มีมาให้สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ คันนี้นะคะผ่อนค่างวดนะคะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะคะผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดกันเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport สีเทาคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์นะคะผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ 064-146-2466 ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 นะคะ มีนบุรี กรุงเทพค่ะ เงื่อนไขการออกรถง่ายมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นกันค่ะนะคะ ราคาพิเศษกันไปเลยค่ะ 599 สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้นะคะ 064-146-2466 นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์นะคะ มีเจ้าหน้าที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ สนใจรายละเอียดการออกรถง่ายมากๆค่ะนะคะ ส่งรถให้ถึงบ้านติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ รถสวยๆเข้ามาใหม่ๆนะคะ อัปเดตนะคะ ลูกค้าจะได้รับชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ